เอาแล้วครับสายเขียว <laughs> เอาตำดักตำดักตำดัก รถเฟืองเร็วครับ เจอดินทรายเดาเข้าไป ไปบ่เป็นนึกกันละเอา ไปได้ครับย่านถึงตำดัก ดีกาเลยว่าบ่ได้ตำซ้ำถอยก่อนมา รถเยอะจัดครับช่วงนี้ นี่สายเขียวนี่ซีวันนี้นะ <laughs> รถรอครับผม รอแบบนี้สาวเพียบเลยดิ โอ้ยางรอเลยพี่น้องเลยแพ็คคู่ครับ แต่งเต็มฮะ รอแบบนี้นี่ต้องมีสาวด่ารถด้วยนี่ บรรยากาศ เหมือนฝนตกครับผม ฝนตกแล่นได้ครับผมดินทรายครับวันนี้ <laughs> โอเค ไป สายเขียวในตำนาน อู่ช่างหมูส่งเข้าประกวด มาตรฐานครับ โอ้เขียวนี่สวยเว้ยเจ้า เขียวเหนียวซับ เขียวขยี้ใจ วิ่งใกล้ๆครับโอ้ ดัวคักดัวคัก โอ้ เอา เออ ของแท้ครับของแท้ เอ้ยนี่ซองเขียว เขียวเดก้า เขียวคัตตอม บรรยากาศกำลังดีครับผม วิ่งกันแบบมันๆเลย โอ้ไงกูฟ้าเลยแบบนี้เอา ไปเดี๋ยวถ้าชมฝีมือจันอีกลอกนะ งานเงียบ เอาเขามาวันเลยดิปั่นเลย <coughs> ดีโพดว่ะ สวยๆครับผม โอ้ไม่ต้องไถได้นี่ ว่านเขาเลย ลอตเตอรี่ปั่นเลยป่ะเนี่ย เสมอลิบ โอ้ดีโพดครับพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไถยากหรอกนี่ หญ้าก็บ่เกิดหรอกหญ้าเอาไปแล้ว หน้าดินเอาออกแล้ว ปีนี้ ปีหน้า 2 ปีครับผมบำรุงดินกลับขึ้นมา ดีเก่าครับ ปีแรกอาจสิบ่ได้ผลผลิตแบบเต็มร้อยปานใด พูดถึงการทำข้าวนะครับผม เขาก็ใส่ฝุ่น บำรุงดินครับ หน้าดิน แป๊บเดียวครับผม ว่าพื้นที่มันอยู่อยากสูงอยู่ เอาออกก็สิเฮ็ดนาพอดีเลย โอ้ยบ่ได้ไถยากดอกนี่ สบายโพดวะ หว่านเลย อีกมุมครับผม นิ่มครับฝีมือ การเข้ามุมครับผมเก็บงานแบบเนียบอะละเอียดครับ ไม่เสียหาย เจ้าของนาโอเคครับแบบนี้ ไม่ลำบากรถไถ มาแล้วครับล็อกกี้ขาแรงโอ้สายโหดไงกลุ่มฟ้ามาเลยครับ โซโล่โดยบ้าอ้อยด้วยนี่ ไม่ โอ้ฝนมาแล้ว เดี๋ยวต้องเบิ่งคันม่วงก่อน เป็นไหนคันม่วงเนี่ยต้องมีสาวหน้ารถแล้ววะ มันเป็นว่า <laughs> คันม่วงว่าอยากจอดแม่มันเป็นจังได เอาสัมผัสกัน เป็นสัตว์ปี เป็นว่าอยากจอดน้ำหมูได้แน่ควงมาประมาณนี้นะ <laughs> ไอ้ มีหยังหนารถวะ ใส่ แน่แน่แน่ ไปน้ำได้ปะ ไปน้ำได้ปะ ใส่หลัก เอิ้นนะ โอ้โห ตุ๊กตาหน้ารถครับ บอลลูน <laughs> สมพอแล้วแม่ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ